ที่ค้ำยันต้นไม้เนี่ยควรจะต้องแข็งแรงไม่พังก่อนต้นไม้พอเวลาผ่านไปกรอบเหล็กที่มันเชื่อมล็อกตายไว้เนี่ยมันจะรัดต้นไม้หักโค่นลงมา ต้นไม้ต้นนี้นะครับทางโครงการเขาให้มากับบ้านนะซึ่งก็ถือว่าให้ความร่มรื่นดีเพราะว่าเนี่ยต้นใหญ่มากๆเลยนะครับแต่พอต้นไม้มันขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งเนาะสิ่งที่ครอบครัวของผมก็กังวลนะก็คือเรื่องความปลอดภัยเพราะแถวนี้เป็นพื้นที่โล่งครับ ลมพัดดีมากเวลาฝนตกก็โอ้โหลมพัดแรงแบบสุดๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจกันว่างั้นควรจะต้องลงทุนเปลี่ยนตัวค้ำยันต้นไม้นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะเราจะเห็นวัสดุที่ใช้ในการค้ำยันต้นไม้ก็คือไม้ยูคาอันนี้เห็นบ่อยไม้ยางหรือว่าเหล็กใช่ไหมครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยโครงการเขาใช้ตัวที่ค้ำยันต้นไม้เนี่ยเป็นไม้อันนี้เป็นตัวโครงสร้างค้ำยันที่โครงการเขาให้มามาดูอย่างนี้เราจะเห็นว่ามันผุกร่อนซึ่งส่วนตัวบอกว่าโอ้โหอายุการใช้งานมันจะได้สักแค่ไหนถ้าเกิดมันผุพังมาเนี่ยโอ้โหมันจะค้ำยันไอ้ตัวต้นไม้ไหวไหมเนี่ยนะก็เลยคิดว่าถ้างั้นต้องลงทุนเปลี่ยนที่ค้ำยันเป็นเหล็กเนี่ยอันนี้จะดีกว่าอายุการใช้งานเนี่ยก็จะนานกว่าที่ค้ำยันตรงแบบเหล็กตรงนี้ในท้องตลาดนะก็จะมีแบบเอาเหล็กแล้วเอามาเชื่อมเชื่อมกันอ่ะเหมือนกับเป็นกรอบเหล็กล้อมเอาไว้นะครับแต่พอเวลาผ่านไปนะครับทุกคนต้นไม้ต้นใหญ่มันก็แตกกิ่งก้านสาขากรอบเหล็กที่มันเชื่อมล็อกตายไว้เนี่ยมันจะรัดต้นไม้นะครับแทนที่จะพยุงนะกลายเป็นว่าไปรัดทำให้ต้นไม้หักโค่นลงมาอันตรายอีกนี่ผมไปเจอที่ค้ำยันของ Flextree by KEMREX แล้วนะครับก็ชอบมากเพราะว่านอกจากจะสวยมีสไตล์แล้วส่วนที่ support ต้นไม้ของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นเข็มขัดนะฮะไอ้ตรงเนี้ยปรับเข้าออกได้ตามขนาดของต้นไม้ที่มันโตขึ้นโตขึ้นแบบนี้ต้นไม้จะไม่ถูกกรอบเหล็กเนี่ยรัดคอเอาไว้นี่มีทั้งหมดกี่ต้นนะพี่ สี่ต้นครับความยาวสองเมตรมีทั้งหมดสี่ต้น นี่มาแล้วนะครับเสาเข็ม หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อแบรนด์ KEMREX มาก่อนครับเพราะว่าเป็นผู้นำนวัตกรรมเสาเข็มเหล็กของไทยและเอเชียซึ่งแตกแบรนด์ออกมาเป็นแบรนด์ Flextree by KEMREX ใช้เสาเข็มเหล็กในการค้ำยันต้นไม้โดยคุณสมบัติพิเศษของ Flextree ที่แตกต่างจากค้ำยันต้นไม้ทั่วไปนั่นคือโครงสร้างพิเศษเฉพาะแข็งแรงปลอดภัยปรับเปลี่ยนได้ตามขนาดและลักษณะของโครงสร้างของต้นไม้ กระบวนการติดตั้งรวดเร็วแม่นยำด้วยนวัตกรรมทันสมัยรองรับด้วยเสาเข็มเหล็กที่ทำหน้าที่เสมือนรากแก้วคอยยึดไม่ให้ต้นไม้ล้ม เจาะเสาเข็มแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับเสาเข็มของ KEMREX ได้ผ่านการรับรอง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า มาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม International รวมถึงผ่านการทดสอบแล้วว่าทนทานต่อสนิมเหล็กและทุกงานออกแบบการวางฐานรากเข็มเหล็กโดยวิศวกรโยธาที่มีประสบการณ์ด้านฐานรากมากว่า สิบ ปี ใครที่มีต้นไม้ในบริเวณรอบบ้านนะครับอย่าลืมไปดูหน่อยนะว่าไอ้ที่ค้ำยันต้นไม้เนี่ยสภาพยังโอเคอยู่หรือเปล่าหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจผลิตภัณฑ์จาก Flextree นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ Official at sign Flextree หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟล็กซี่ ขีดทรี ดอท คอม นะครับ ลงทุนในบ้านตอนหน้าจะพาไปรีวิวสินค้าชนิดไหนนะครับรอติดตามนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ